สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้ มีรถหล่อๆเข้ามาเยอะเลยนะครับ กับบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ ตอนนี้ก็ที่อยู่ตรงหน้าของผมนะครับ การคันนี้นะก่อนที่จะถ่ายให้ชมนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้ เป็นรถที่หล่อเหลาเอาการเอาเรื่องเลยทีเดียวนะครับ เป็นตัว Toyota Revo นะครับ เป็น 2.4 E Plus นะครับ ปี 2018 นะครับคันนี้นะ ราคาเพียง 530,000 บาทถ้วนนะครับ ราคา 530,000 บาทถ้วนเท่านั้นเองนะครับ เป็นตัว Prerunner Smartcab นะครับ เลขไมล์ของคันนี้ก็อยู่เพียง 77,000 กิโลนะครับ รถปี 18 ไมล์ 77,000 นะครับ ราคา 530 ผมบอกว่า คุ้มแน่นอนคันนี้ตัวรถไม่มีช้ำเลยดูนะครับ สีและก็การตกแต่งมากับรถคันนี้นะครับ เสน่ห์ของรถมือสองนะครับ ก็คืออะไรรู้ไหม ก็คือว่ารถคันนั้นๆน่ะ จะมีแค่คันเดียวนะครับ คือจะไม่เหมือนกันไปซะทุกอย่างนะครับ อันนี้คือเสน่ห์ของรถมือสองนะครับ ก็คืออาจจะมี การตกแต่งดีไซน์อะไรมาที่แตกต่างกันออกไปนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคันนี้หรือคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมพามาชมนะครับ คันนี้เป็น 2.4 E Plus ปี 18 ต้องบอกว่า สวยจริงๆนะ คือเป็นรถที่มองแล้วเห็นแล้วแบบ หล่อสุขุมดุดันเลยนะครับ ต้องบอกว่าน่าใช้นะครับ ราคา 530,000 ฟรีดาวน์จัดได้เต็มแน่นอนนะครับ คันนี้ ผ่อนอยู่ประมาณ 10,000 ต้นๆนะครับ ถ้าฟรีดาวน์นะ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายเลยนะ คือลูกค้าไม่ต้องเสียเงินออกรถเลยนะครับ ก็จะผ่อนอยู่หมื่นพันต้นๆนะครับ คันนี้ก็จะเป็นตัว minor change แล้วนะครับ ชุดกระจังหน้านะครับ แล้วก็ชุดกันชนด้านหน้าก็เปลี่ยนใหม่นะครับ น่าจะคล้ายๆเหมือนในตัว Rocco เลยจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ ก็คันนี้มันจะ change ตั้งแต่ปี 17 ขึ้นไปเนาะนะครับ เราก็มีเนี่ย3แบบคล้ายๆกันเนี่ย ตัวนี้ก็ change นะครับ ตัวนี้ปี 19 นะครับ หน้า minor change นะครับ ตัวนี้ก็หน้า minor change นะครับ คันนี้ปี 18 นะครับ สวยๆเลยนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะ ตัวนี้มาพร้อมไฟ daytime running light นะครับ แบบเต็มระบบเลยนะครับ ก็คือระบบส่องสว่างเนี่ยต้องบอกว่าจัดมาเต็มนะครับ โปรเจคเตอร์ daytime ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟสูงนี่มีให้ครบหมดเลยนะครับ โลโก้ Hilux อยู่ในโคมนะครับ โคมไม่มีแตกนะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่สีดำสวยๆเลย ต้องบอกว่าเนื้อสีเนี่ยเนียนกริบนะครับ สีดำนะครับ จะเป็นสีปราบเซียนเลยนะครับ ถ้ารถมีริ้วรอยอะไรนะ จะสังเกตได้ชัดได้ง่ายเลยนะครับ แต่คันนี้ต้องบอกว่าสภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะครับ สวยจริงๆนะครับ ชุดกันชนหน้าแนบสนิทเลยนะครับ โป่งล้ออะไรต่างๆนะครับ มาให้ครบ ต้องบอกว่าหล่อลงตัวคันนี้มีไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับครอบไฟตัดหมอกก็เป็นสีดำเงานะครับ สวยๆเลยนะครับโอ้จะมีฝุ่นบ้างนะรถมันจอดอยู่ข้างหน้านะครับเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะ ตอนนี้รถคันนี้ก็ประจำการอยู่ที่เพชรยนต์นะครับสาขาใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆก่อนดีกว่าก่อนพาไปชมข้างในนะครับเพราะว่าจริงๆดีไซน์ข้างในมันก็จะคล้ายๆกันทุกคันนะแต่คันนี้ต้องบอกว่าหล่อลงตัวมากนะครับเจ้าของเดิมก็มีการตกแต่ง ล้อมานะ เป็นล้อของเลนโซ่นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเป็นล้อของเลนโซ่นะครับ แล้วก็รัดด้วยยาง BF Goodrich นะครับแม็กอันนี้เขาเรียกแม็กลายเหมือนหยดน้ำเนาะ นะครับก็เป็นรถที่เรียกได้ว่าลงตัวนะครับน่าใช้กันเลยทีเดียว ยางก็ยางใหม่มากเลยนะยางปี 20 นะครับ ของ BF Goodrich อันนี้นะครับชุดช่วงล่างก็จะเป็นเดิมๆนะครับ ชุดช่วงล่างเดิมๆตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับต้องบอกว่ารถบริษัทเราอะ คัดเกรดคุณภาพมาให้แล้วนะครับลูกค้าซื้อไปนะครับ ขับฟรีอย่างเดียวนะครับมีจัดไฟแนนซ์ก็ขับฟรีประมาณเดือน2เดือนนะกว่าจะเริ่มผ่อนนะครับ ถ้าซื้อเงินสดนี่ต้องบอกเลยว่า คุ้มนะครับ นี่โลโก้ Hilux อยู่ครบกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวนะครับ คันนี้ก็มีกันสาดมาให้เรียบร้อยนะครับ สวยๆเลยจากศูนย์นะครับป้ายแดงแน่นมากเลยนะกันสาดนะครับ ชุดกระจกก็เป็นกระจกเดิมหมดเลยนะครับทุกบานนะครับกระจกโตโยต้านะครับ ที่ผมชอบถ่ายให้ดูเพราะว่าผมอยากให้รู้ว่ารถคันนี้ความเดิมนะครับเดิมสนิทเลยนะตัวรถแบบ ไม่มีแบบเคาะทำสีอะไรเลยนะดูเนื้อสีนะครับ สีดำเนี่ยเงาขนาดนี้นะครับหาไม่ได้แล้วนะ กับ Toyota Revo 2.4 E Plus ปี 2018 นะครับ ราคา 530,000 บาทนะครับสวยๆแบบนี้นะครับดูได้เลยนะครับรถเรานะ ดูตรงโป่งเห็นเงาไหมครับดู สวยมากนะครับต้องบอกว่าสีนี่เนียนตาเลยนะครับ ให้ดูกันชัดๆแบบนี้เลยนะครับ โลโก้ Prerunner อยู่ครบนะครับโป่งล้อหลังอะไรมีให้ครบหมดนะครับ ชุดคัสซีเดิมนะรู้สึกเหมือนเขาจะพ่นกันสนิมมาด้วยนะครับที่คัสซีนะครับ แม็กก็เป็นเดี๋ยวผมขอแก้ปียางหน่อยยางรู้สึกกับยางจะเป็นปี 17 นะครับ แล้วก็คันนี้เป็น BF Goodrich นะครับดอกท่วมๆเลยเป็นยางเหมือนยางกึ่ง mud terrain นะครับ ก็อาจจะส่งเสียงดังนิดนึงเวลาขับนะ แต่ว่าถ้าเราวิ่งในป่าในเขาในอะไรอย่างเงี้ยไปได้แน่นอนสบายไปได้ทุกทางนะครับ กันชนด้านหลังก็เป็นสแตนเลสนะครับครอบด้วยสีดำเงาข้างบนนะครับตัวนี้ ก็ต้องบอกว่าไม่มีรอยถลอกเลยนะครับรถสวยๆนะมีกล้องหลังให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ เพราะว่ารถตัว Prerunner เนี่ยมันมีความจำเป็นที่ต้องมีกล้องด้านหลังนะครับเพราะว่าเวลาเรามองจากกระจกด้านหน้ามาท้ายมันจะโด่งแล้วมันทำให้เรามองเห็นได้ยากบางทีมีเด็กหรือ อาจจะมีสุนัขหรือมีสิ่งของอยู่ด้านหลังกระบะเนี่ยมันจะมองไม่เห็นนะครับมีความจำเป็นนะครับรถกระบะสมัยนี้เขาก็ตอบโจทย์มานะครับเรื่องใช้งานนะมีให้ทุกอย่างเลยนะครับ กล้องมองหลังอะไรต่างๆกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปลายมีไฟเลี้ยวอะไรคือระบบ safety เขามีให้ทั้งคันนะครับเดี๋ยวมาดูใต้ล่างกันหน่อยนะครับคันนี้ก็เดิมๆนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มแห้งสนิทชุดช่วงล่างเดิมนะครับไม่มีกับแหนบไม่มีตัดแต่งตัวถังแต่อย่างใดนะครับ สวยๆเลยคันนี้ 2.4 E Plus ปี 18 นะครับราคา 530 นะครับฟรีดาวน์จัดได้เต็มแน่นอนนะครับสีดำสวยๆคันนี้ยังไงก็ต้องฝากไว้สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับในแบรนด์ Toyota เรามีรถให้ท่านเลือกเยอะนี่กระจก Toyota นี่ก็กระจก Toyota เห็นกันจะๆนะครับคันนี้นะเลขไมล์แท้เลยนะครับ 77,744 กิโลนะครับต้องบอกเลยว่าคุ้มจัดๆคันนี้นะครับรถปี 18 วิ่งไป 70,000 เองนะครับ พวกแผงประตูอะไรต่างๆเขาก็เดิมๆหมดเลยนะครับ เพราะว่ารถที่บริษัทเราอาจจะไม่มีรถที่แบบไปตกแต่งห้องเครื่องทำนู่นทำนี่อะไรไม่มีเราขายรถที่เป็นรถสภาพเดิม body เดิมเครื่องยนต์เดิมนะครับเพื่อการใช้งานที่ดีและยาวนานนะครับเพราะบริษัทเราเปิดมานานกว่า 20 ปีนะครับตัวรถทุกคันตรวจสอบประวัติมาหมดแล้วนะครับก่อนนำมาขายนะลูกค้าสบายใจได้นะครับ ดีกว่าไปซื้อรถตามเต็นท์ตามอะไรอย่างนี้ที่เราแบบไม่รู้ประวัติความเป็นมานะครับรถทุกคันที่นี่สามารถเช็คประวัติกับศูนย์โตโยต้าได้หมดนะครับ ทีมงานซื้อเรามีคุณภาพนะครับทีมงานขายเราก็เช่นกันนะครับ คันนี้ก็จะมีบาร์มาให้นะครับข้างหน้าซ้ายขวาข้างบนด้วยแล้วก็พวงมาลัยก็จะเป็น multifunction entertainment อย่างเดียวนะครับเป็นฝั่งซ้ายนะครับ นี่ฝั่งนี้นะครับเป็น entertainment ฝั่งซ้ายมาพร้อมแอร์แบ็กคู่หน้านะครับตัวนี้ต้องบอกว่าสวยๆเลยนะครับ ฟรีดาวน์จัดได้เต็มพวงมาลัยก็ไม่มีถลอกเลยนะครับนี่ดู ใหม่ๆนะครับ ด้านบนก็จะมีหน้าจอเป็น touch screen นะครับตัวนี้เป็นจอ touch screen CD DVD ใส่ได้นะครับ touch screen ได้นะครับช่องแอร์อยู่ด้านบนนะครับปรับเปิดปิดตรงนี้เป็นแสดงเวลาตรงนี้ไฟผ่าหมากนะครับ ถ้าเราไม่ใช้ช่องแอร์เราปิดก็ปิดอย่างนี้ถ้าเราจะเปิดรูตรงนี้เราก็เลื่อนขึ้นนะครับ มีไฟเตือน passenger airbag อะไรต่างๆให้เรียบร้อยนะครับแบบคนนั่งไม่ได้คาด belt อะไรอย่างนี้นะไฟมันก็จะแจ้งเตือนนะครับ แอร์ก็เป็น manual นะครับรถกระบะเขาผลิตออกมาเพื่อการใช้งานนะครับตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งานจริงนะครับก็แอร์เป็น manual คือทุกเพศทุกวัยสามารถใช้ได้หมด เราจะสังเกตได้จากสัญลักษณ์ทุกอย่างเลยตรงนี้ power outlet อันนั้น USB นะครับอันนี้ความเย็นอันนั้นความแรงอันนั้นทิศทาง นะครับเกียร์ก็คันนี้เป็นเกียร์ manual นะครับ6 speed ของค่าย Toyota นะครับจริงๆตัว Revo ก็เครื่องเดียวกับ Fortuner นะครับอาจจะต่างกันที่เกียร์นิดหน่อยนะ เนี่ยก็เป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับหัวเกียร์ก็มีถุงอะไรมาครอบแบบตรงนี้เป็นโครเมียมสวยๆ ให้อารมณ์สปอร์ตจ๋าๆเลยนะครับ โลโก้ Eco Mode Power Mode อันนี้เป็นโหมดเขาเรียกว่าเป็นโหมดประหยัดน้ำมันนะครับตัวนี้ก็เป็นโหมดให้อัตราการตอบสนองของคันเร่งอ่ะเร็วขึ้นนะครับ แต่ไม่มีผลกับเครื่องยนต์นะมันไปควบคุมระบบไฟฟ้าสั่งการผ่านคันเร่งไฟฟ้านั่นเองนะครับ เพราะว่ารถกระบะสมัยเนี้ยมันไม่เป็นคันเร่งสายแล้วมันเป็นคันเร่งไฟฟ้าหมดแล้วนะครับระบบการสั่งงานต่างๆผ่านกล่อง ECU ทั้งหมดนะครับ ตัวเบาะของคันนี้ก็ได้เป็นเบาะหนังนะครับเจ้าของเดิมน่าจะไปทำมาเป็นเบาะหนังสวยๆนะครับ นี่เท้าแขนตรงกลางก็เป็นหนังเช่นกันนะครับเดี๋ยวผมเปิดแคปให้ดูนะครับ ให้ดูความเดิมของรถคันนี้นะครับนี่ สีดำสนิทสวยๆนะครับ ซอกประตูเดิมหมดทุกจุดนะครับ 530 นะครับ ใครสนใจคันนี้ยกหูโทรมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับ ความสวยความเดิมนะครับ รถอาจจะมีคราบลายฝุ่นบ้างตรงนี้ต้องขออภัยนะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ช่วงนี้รถก็ซื้อเข้าค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ ราคาค่อนข้างสูงแต่รถบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ ทุกคันคัดเกรดคุณภาพราคาพิเศษสำหรับผู้ชมคลิปนี้ทุกท่านเลยนะครับ ตัวแคปอันนี้เป็นแคปเปิดได้เบาะก็พับขึ้นได้นะครับ ใต้ล่างเนี้ยก็จะมีที่เก็บแม่แรง เครื่องมือยางอะไหล่นะครับสำหรับคันนี้ก็เป็น Revo 2.4 E Plus ปี 18 นะครับ เดี๋ยวผมเปิดฝาโปร่งให้ดูห้องเครื่องกันจ๋าๆว่ารถคันนี้สวยเนียนตาขนาดไหนนะครับ สักครู่หนึ่ง โอ้ฝาโปร่งหนักมากเลยนะครับของ Revo นี่นำมาดูกันเลยสดๆนะครับคลิปไม่มีตัด ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ แผ่นกันความร้อนก็เดิมๆไม่มีฉีกขาดไม่มีหลุดลุ่ยเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรถปี 18 นะครับ ใครอยากได้รถสวยคุณภาพดีนะครับ ก็เลือกบริษัทที่ได้รับมาตรฐานนะครับ อย่างเช่นบริษัทเพชรยนต์นั่นเอง ของเราก็จะมีกลุ่มมินบุรีนะครับ ไว้ขายรถยนต์มือสองมีทีม ขายรถหรือมีบริษัทในเครือเยอะเลยทั่วประเทศเลยนะครับ นี่นะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ โลโก้โตโยต้าคมๆเลยนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับ ทุกซอกทุกมุมนะครับ ปั๊ม ABS อะไรต่างๆ ปั๊มลมอะไรนะครับ ท่อ catalytic อะไรอยู่ครบหมด ไม่มีการตัดท่อแทน cat อะไรอย่างนี้ไม่มีนะครับ รถเราขายรถเดิมนะครับ ห้องเครื่องแห้งเลยนะครับ ที่วาวๆวันนี้เขาก็ทำความสะอาดมานะครับ ท่อแอร์อะไรไม่มีรั่วซึมนะครับ คานหน้าเดิมๆซ้ายขวา mark ครบทุกจุดนะครับ แบตเตอรี่อันนี้เป็นแบต เป็นแบตน้ำของยูซ่าขออภัยนะครับ เป็นแบตน้ำนะมีที่เติมน้ำกันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ชุด แบตเตอรี่หัวอะไรนี้ไม่มีขึ้นสนิมนะครับ ตรงนี้นะครับเดิมๆนะครับ เพจอยู่ครบนะครับ ทุกอย่างอยู่ครบมกมีให้หมดนะครับ สวยๆเลยคันนี้ใครสนใจนะ รีบเลยนะครับคันนี้นะครับ 062-640-7776 นะครับ กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ Toyota Revo 2.4 E Plus นะครับปี 18 นะครับ รถสวยๆนะครับ เป็นสีดำนะครับ Smart Cab Prerunner นะครับ คันนี้ราคา 530,000 บาทถ้วนนะครับ ก็ต้องบอกว่า ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดออกได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหนือตกออกใต้นะครับ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่เลยนะ ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ลูกค้าเตรียมเอกสารไว้ที่ตัวนะครับ เพียงจองมัดจำรถไว้เข้ากับบริษัท บริษัทเราก็จะประสานงานเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ให้ไปเซ็นให้ทั่วทุกหนแห่งนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดือนนี้ก็เป็นเดือนแห่งความรักใครสนใจซื้อรถให้คนรักก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ก็ผมกับเจ้าสุดหล่อ Revo 2.4e คันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ